ล้น สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะสาธิตวิธีการรีดเสื้อถัก เสื้อถักเราจะมีสองด้านคือด้านโชว์งานกับด้านใน ก่อนที่เราจะรีดเราจะกลับด้านในออกมาก่อน แล้วเราจะใช้เสื้อตัวนี้สวมเข้าไป เวลารีดให้รีดยืดลายค่ะ ถ้าเสื้อของคุณนะคะถักจาก summer มันจะรีดครั้งเดียว เวลารีดยืดลายให้รีดแบบนี้ รีดยืดออกมาด้านนี้ก่อน รีดยาวก่อนแล้วค่อยรีดขวาง รีดแล้วเราก็จัดลายค่ะ ตอนปรับไฟก็ดูให้ดีนะคะ อย่าให้มันร้อนมาก โดยเฉพาะถ้าเสื้อที่คุณถัก เป็นไหม summer เพราะ summer มันเป็นส่วนผสมของอะคริลิกค่ะ ถ้าเป็น cotton เนี่ยมันจะรับ ความแรงของไฟได้ ไม่ต้องพรมน้ำนะคะ ตัวนี้ ต้นแบบที่ถักอยู่ ตรงนี้เป็น summer นะคะ เพราะฉะนั้น summer จะรีดครั้งเดียวแล้วอยู่ได้ตลอด หลังจากรีดยืดเสร็จแล้วรีดกดค่ะ รีดด้านในนะคะ ห้ามรีดด้านโชว์งาน ไม่งั้นเสื้อคุณจะเป็นเงา ตัวนี้เป็นการรีดกด รีดกดลายให้อยู่ตัว จัดรูปลายก่อน แล้วคุณก็รีดกดให้อยู่ตัวเลยค่ะ เราจะรีดวนอย่างนี้นะคะ ทั้งตัว ให้เราจัดรูปตัวเสื้อให้ดี หลังจากรีดตัวเสื้อเสร็จแล้ว เรามาดูตรงที่เป็นแขนค่ะ แขนมันจะมีรอยแยก เสื้อมันจะยืดออกนะ มาดูตรงแขน ให้เรารีดแบบนี้ก่อน ตรงนี้ไม่ต้องยืดนะคะ รีดเพื่อจับลายให้อยู่ตัว แขนก็เหมือนกัน เราจับชิ้นงานก่อน แล้วกด กดไปตามรูปแขน แล้วเดี๋ยวเรา รีดทับอีกรอบนึง ปลายแขนค่ะ รีดยืดลายออกมาเลย รีดยืดอย่างนี้ทั้งสองข้าง คอเสื้อตรงที่ต้องระวังคือตรงนี้นะคะ ไม่ต้องยืดมัน ใช้ทาบ ทาบแล้วกดแบบนี้ ตรงปลายแขนค่ะ ลายที่เราถักอยู่ ปลายแขนตรงนี้ หน้าเพื่อให้ลายอยู่ตัวนะคะ ทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง เพราะตรงนี้เป็นตัวที่เราโชว์งาน หลังจากที่รีดยืดออกไปเสร็จแล้วนะ ตรงแขนเราต้องรีดแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง พับ นะคะดึงตัวนี้ออก เรารีดลบรอย กดลบรอยค่ะ รอยที่รีดมันจะหายไป รีดเหมือนกันทั้งสองข้าง อันนี้คือรีดแล้วนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้รีด คุณจะเห็นความแตกต่างของตัวงาน หลังจากที่รีดลายมันจะดีดออกมา ด้านนี้เวลารีดเราก็รีดเหมือนกัน จัดรูปตัวเสื้อก่อน รีดกดรีดยืดค่ะ หลังจากที่เรารีดครบทั้งหมดแล้วนะ ให้เราเช็คงานอีกรอบนึง โดยเฉพาะตรงคอ เสื้อตัวนี้ตอนที่ถักออกมาเนี่ยคอหลังมันจะสูงกว่าคอหน้า ให้เราจัดทรงค่ะ แล้วตรงคอ ใช้วิธีนาบแล้วกด กดให้ลายอยู่ตัวค่ะ แล้วเราวนเช็คงานอีกรอบนึงทั้งตัว ว่าตัวเสื้อโอเคไหม ชายเสื้อมันเท่ากันหรือเปล่า หลังจากรีดเสร็จแล้วนะคะ งานจะเห็นชัดเจน ถ้าไหมที่คุณถักอยู่เป็นไหม summer คุณรีดก่อนซักได้ แต่ถ้าเป็น cotton แนะนำให้ซักก่อนแล้วค่อยเอามารีดค่ะ เพราะว่า cotton เนื้อมันเป็นเนื้อฝ้าย หลังจากซักเสร็จแล้วมันจะคืนตัว แต่ summer คุณรีดครั้งเดียวนะคะ มันจะอยู่ตัวตลอด เช็คงานตรงปลายเสื้อ ปลายเสื้อจะเป็นตัวที่ทำให้เสื้อตัวนี้มันพลิ้ว เพราะฉะนั้นเรารีดกด กดแล้วยืดออกมา เพื่อเน้นตรงลายด้านล่าง เช็คงานค่ะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ คุณกลับเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อด้านที่ไม่ได้โชว์งาน ด้านโชว์งานอยู่ทางนี้ ถ้าเรารีดด้านใน เสื้อด้านที่โชว์งานเราจะไม่เป็นเงาค่ะ ตรงนี้ลองเอาไปปรับใช้ดู ช่องทางติดต่อติดตามอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ